สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้นะฮะเราก็มีรถมาแนะนำกันเช่นเดิมครับ อ่าแต่ก่อนอื่นครับมาตอบคำถามก่อนนะครับ อ่าสำหรับใครที่ถามมาว่ารถกระป๋อเนี่ยมันนั่งแล้วมันติดไหมนะฮะหัวอึดอัดไหมนะครับก็ประมาณนี้ครับ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนะอันนี้ถ้าเหยียดตรงนะครับเหยียดตรงก็จะประมาณนี้ครับ จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้นะหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับขาก็ นี่ครับ ถามว่ามันติดไหมมันก็ ไม่ติดนะครับไม่ติดเบาะนี่มันมันสามารถเลื่อนเลื่อนไปด้านหน้าครับแล้วก็ด้านหลังได้นิดหน่อยครับนะมันมันมีตัวตัวดึงนะครับ ส่วน ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ครับขาด้านนี้ อาจจะติดนะ ก็คือมันอาจจะแบบเบียดอะ จะยังไงอะนะก็ประมาณนี้ครับรถกระป๋อนะ รถกระป๋อครับ หนึ่งร้อยแปดสิบครับ พวงมาลัยก็ อันนี้ผมใส่ก้านยกมานะครับก้านยกมามันก็จะไม่ไม่ไม่ติดขาสักเท่าไหร่นะถ้าเป็นตัวธรรมดามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะเตี้ยลงมาหน่อยนะอันนี้ก็ไว้เป็นข้อมูลครับสำหรับใครที่ หารถกระป๋อนะครับนะก็เดี๋ยว ไปคลิปชี้เป้ากันต่อนะครับวันนี้เป็นไดสุมิล่านะครับนะ
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มี Daihatsu Mira นะครับมานำเสนอกันนะครับ วันนี้เป็น แอล แปดสิบ นะ แต่ว่าแปลงโฉมเป็น แอล ห้าศูนย์สอง เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วพร้อมโอนนะครับคันนี้ สีน้ำเงินครับเพิ่งทำมาใหม่ทั้งคันนะกำลังสวยๆเลยครับ เครื่องก็เป็นตัว สาม สูบครับ อี เอฟ อาร์ แอล ครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ประหยัดน้ำมันครับ ขับง่ายสะดวก แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับที่สำคัญนะ ผู้หญิงขับง่ายเลยนะ หาที่จอดก็ง่ายด้วยครับแบบนี้ เรือนไม้เปลี่ยนมาใหม่ครับ ของเหลวนี่ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบครับนะ ใช้เป็นของดีเลยครับนะ ห้องเครื่องนี่ก็เก็บสวยงามครับ พวงมาลัย power นะครับ เป็นน้ำมันนะครับ แอร์ทำใหม่ทั้งระบบครับ เย็นรับประกันได้นะ เจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ คอมแอร์ก็เป็น เอส ซี ศูนย์หก ครับผมนะ ผมดักฝุ่นนี่ก็ใหม่สีผืนเลยครับ เครื่องเสียงนี่มี sub box ให้ สิบ นิ้วครับนะ power นี่ มีครบครับ ขับอ่าขับเสียงกลางหนึ่งตัวด้วยนะครับนะ เบาะนี่หน้าหลังนี่เป็นเดิมๆครับ ล้อแม็กเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบสี่ นิ้วครับ เบิกใหม่ ยางใหม่ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างนี่ก็แน่นๆหนึบๆครับ เปลี่ยนโช้คมาใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ กระจกมองข้างนี่ปรับเปลี่ยนใส่เป็น แอล ห้าศูนย์สอง แล้วครับ ปลายท่อไอเสียก็เป็นของใหม่ครับ มีกุญแจรีโมท เซ็นทรัลล็อกใหม่ ฟิล์มใหม่ครับ เป็นเซรามิกนะครับนะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ สามก้านครับนะก้านยกนะครับ ก็กระจกไฟฟ้ามีครับไฟไฟหน้าเป็นแบบซีนอนนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ แจ้งลงเล่มตรงครบหมดทุกอย่างแล้วด้วยนะครับที่สำคัญครับรถคันนี้ก็ใครที่ถามหาเจ้ามิลล่ากันเข้ามานะครับก็ลองเข้าไปดูคันนี้นะครับเผื่อจะถูกใจนะครับก็ติดต่อเจ้าของรถผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะมีเบอร์มีเบอร์โทรไว้ให้ครับมี ช่องทางการติดต่อทาง Facebook ไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับลิงก์ก็เป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มทาง Facebook นะครับนะราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทใครชอบรถเล็กๆแบบนี้นะถูกใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ